โรงเรียนที่ 410 โรงเรียนบ้านห้วยซ้อ ตั้งอยู่ที่ 88 บ้านห้วยซ้อ หมู่ 1 ตำบลห้วยซ้อ อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายนะครับ โรงเรียนบ้านห้วยซ้อเป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนในปีการศึกษา 2563 เนี่ยนะฮะจำนวน 123 คน มีข้าราชการครู 7 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน พนักงานธุรการ 1 คน ทางโรงเรียนได้รับงบประมาณในการบริหารจัดการน้อย และขาดงบประมาณในการจ้างครูสอนและนักการภารโรงซึ่งต้องหางบประมาณในการจ้างครูสอนและนักการภารโรงจากการทำผ้าป่าโรงเรียนเพื่อจัดการปัญหาครูไม่ครบชั้นเรียน นักเรียนที่เข้ามาศึกษาที่โรงเรียนส่วนใหญ่ผู้ปกครองทำอาชีพเกษตรกรรมซึ่งมีฐานะค่อนข้างยากลำบากนะฮะทางโรงเรียนบ้านห้วยซ้อจึงมีความประสงค์ขอรับความช่วยเหลือจากทุกๆท่านดังนี้ 1. อุปกรณ์ป้องกันโรคระบาดไวรัสโคโรนา covid-19 ทุกอย่างนะครับ เครื่องวัดอุณหภูมิ หน้ากากอนามัย เฟสชิลด์ เจลแอลกอฮอล์ สบู่เหลว น้ำยาฆ่าเชื้อ 2. อุปกรณ์ปฐมพยาบาล 3. สุขภัณฑ์และอุปกรณ์ที่ใช้ในห้องน้ำนักเรียน 4. เครื่องครัวสำหรับทำอาหารกลางวันในโรงอาหารของโรงเรียน เครื่องครัวนะฮะ 5. ขาดแคลนสื่อการเรียน อุปกรณ์และทุนการศึกษา 6. งบประมาณในการจ้างครูอัตราจ้าง จ้างนักการภารโรงนะครับ ติดต่อสอบถามโดยตรงกับทางโรงเรียนได้ที่นางนฤนาถสุขใสผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ โทร 0838197562 เรามาดูข้อมูลการเดินทาง ไปที่โรงเรียนกันเลยดีกว่าครับ โรงเรียนบ้านห้วยซ้อจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่คือโรงเรียนบ้านห้วยซ้อวิทยาคมรัชมังคลาภิเษกมันใช่ไหมเนี่ย ดูจากรูปภาพเราจะมาผิดที่กันละมั้งครับ ไม่มีคำว่าวิทยาคม139หมู่9ไม่ใช่ อันนี้หมู่1ตรงนี้นะครับมีเครื่องหมายคำถามขึ้น แล้วก็มีโรงเรียนบ้านเวียงหมอกอยู่นะครับ เราลองเอาใหม่สิ ดูจากสภาพการแล้วก็ไม่น่าใช่นะครับ อันนี้หมู่9ในที่สุดนะครับวิดีโอนี้ตัดมาจริงๆใช้เวลาประมาณเกือบ20นาทีแล้วครับ หาโรงเรียนบ้านซ้อนะครับ ซึ่งโรงเรียนบ้านซ้ออยู่ตรงนี้เองครับ อยู่หมู่1นะครับ ที่ไปค้นเจอเมื่อกี้นี่หมู่9อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านซ้อเหนือ แล้วเข้าไปดูภาพของ Google Street View กันดีกว่านะครับ นี่ฮะ ป้ายโรงเรียนเด๊ะๆอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะสพป.คร4นะโรงเรียนก็ดูเป็นโรงเรียนที่ อยู่ในระดับกลาง ตามที่ทางโรงเรียนให้ข้อมูลมาแล้วครับแล้วก็ ตรงนี้ก็อยู่ติดกับวัดด้วยนะครับ ที่ตั้งไม่ได้อยู่ทุรกันดารมากแต่ก็ทางโรงเรียน ต้องการความช่วยเหลือ มากทีเดียว และทางโรงเรียนก็ต้องการความช่วยเหลือมากทีเดียวแล้วครับ เรามาดูข้อมูลการเดินทางจากกรุงเทพมหานครกันเลยนะฮะ ข้อมูลการเดินทางไปที่โรงเรียนบ้านห้วยซ้อนะครับระยะทางเกือบ900 กิโลนะครับใช้เวลาเดินทาง 11-12 ชั่วโมงในการเดินทางครับไปทางอุตรดิตถ์หรือไปทางกำแพงเพชรก็ได้นะฮะอ้อมสุโขทัยไปข้อมูลเท่านี้เลยครับสำหรับท่านใดที่มีความสงสัยและข้อซักถามเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อเราได้ที่เพจโครงการช่วยเหลือโรงเรียนยากจนในถิ่นทุรกันดารนะครับสามารถส่งข้อความมานะครับหรือว่าคอมเมนต์ได้เลยเรามีแอดมินตอบตลอดนะครับและกลุ่มไหนท่านใดที่ทำจิตอาสาเป็นครั้งแรกนะครับสามารถขอคำปรึกษาได้โดยตรงเลยนะครับยินดีมากๆนะครับขอบคุณครับ